เริ่มเบื่อแล้ววะ
เออมันต้องไปตีอ่ะ มึงมาตีกับกูก่อนไหมไอ้เหี้ยอินอ่ะเอา
เอออินอินเอาอินมาดิอินมาดิอยู่ไหนไอ้สัตว์อยู่
เอาไหนเอาไหน
กูไหม
ไหนเดี๋ยวกูเล่นแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกูไปเลยมึงอยู่ไหน
กูเบิกรถก่อน
เอาเดี๋ยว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 
เบิกรถไงวะรถเคี้ยอะไรวะเนี่ยรถเคี้ยอะไรเนี่ย
เอาส่งกันไงอ่ะ
แพนโต
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปได้อินด้วยไอ้สัตว์เอาดิเหี้ย
มึงลงมึงลง
ไปหน้า
เอาดิ
ลงดิมึงลง
อินไอ้เหี้ยไปหน้าอินไอ้สัตว์เอาดิ อุ้ยโทษที
สวย
ตัดดิเออเออ
ตัดด้วย
เอาไปดิ
เอาดิเอาดิเอาแม่งเอาแม่ง เฮียอินหลุดอย่างงี้ก็เสร็จดิ
เย็ดแม่เหี้ย
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มาดิเฮียมาดิ อินเหรอไอสัตว์อินเหรอไอ
ไอ้สัส
อินก็ได้แค่อินเลยเหี้ยคุย
เฮีย
กูจะจะเกิดนาทีเดียวเอง
เฮ้ยเลือดจะหมดว่ะดีดิ
ดีไงดีไง
ต่อยเลยไง
ไม่ต้องนอนไม่ไปนอนอ่ะ
ไอ้ชื่อหาจะไม่ได้บ็อกซิ่งปะไม่ไปหาเลือดเลยไหมทั้งนั้นอะโดนแบนไปเลยอ่ะ
เฮ้ยมาต่อยกันเองไหมเนี่ยบูอ่ะบูต่อยเองทำไม
เอ้าตัวบ้าเปล่า แล้วไปไหนอ่ะ
ไปต้องไปรีเลือดที่บ้านมั้ง
มึงไปนอนโรงพยาบาลอะ
เดี๋ยวมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เหี้ยอินคาตีนกูไป
ไอ้สัส
กระจอกงอกง่อยเหี้ยอินอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขึ้นนี่ได้ปะน่ะ
เฮียบูเปิดแล้วไอ้สัตว์ไงนะ
ไป ไปแป๊บนะ
บูไม่ถูกกับกนกด้วยดิพอดีอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวมามากระโดดเสร็จมาวาโซนเดี๋ยวมารีเลือด
ชื่อโรงเรียนเข้าวอลด้วยครับเดี๋ยวพาไปตี
กูกูกู
ว่าว่า
เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเหรอ
ฮะ พวกแม่งไปเรื่องโฟคิงกันแล้วอะ
อ๋อมันตีกันอยู่ไอ้เหี้ย
เอาดี สอบไปลิสปะ
เออ
บุ้ยไอ้สัตว์
สอบแต่สอบ
ฮัลโหลบุ้ยเหี้ยมาดิ
สอบโง่ๆอะ
เอ้าแล้วกูทันปะ
แล้วเขา
ก็ลงมาดิ
ไม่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 มันเข้ามันมันเข้ามามันเข้ามาไม่ได้จริงจังเนี่ยเข้ามา
ลงเหี้ยแล้วกูอยู่กันสองคนอยู่บนบานเลยเฮ้ย
มาคนสองเปล่ามาดิมา
เข้ามาเลื้อนพวกแม่งอะ
ไอ้เหี้ยกาก็ดังอ่ะ
อาวุธหมัดไหมอะหมัดไหมอะ
มึงอยู่ประเทศเอ้ยอยู่โรงเรียนอะไร
มาดิมาได้มากูเก็บรอเลยมาลงมาเลย
หมัดนะ
เฮ้ยใครวะใครวะ
เออมาเป็นหนึ่งกับกูก็ได้มาพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยการยา ไปเลยไปเลยไป
แน่นะแน่นะ
แน่แน่แน่ออกมาออกมา
เอามามา
มามา
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเรียบร้อยเยี่ยเลือด
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลยควาย
ไอ้เหี้ยมีปืนด้วยไอ้สัตว์
นม
เจอข้างนอกหนึ่งหนึ่งกูได้
เหี้ยลุมดิวะหมาหมู่พวกมึงอ่ะไอ้สัตว์ยึดแม่
นม
มึงมึงมึงมาเองมึงมาเองอ่ะ
นมนมนม
มึงหมาหมู่ไอ้เหี้ย
มึงมา มึงมาเองอ่ะควายโง่
กระดกเว้ย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
เอาไอ้
โง่ชิบหาย
โอ้ยกูพอแล้วเหี้ยบับกูดังเกิน
ไอ้เหี้ย
นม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 
ไอ้มึงเข้าหนึ่งหนึ่งกับกูได้นะถ้าเจอข้างนอกอ่ะ
พอแล้วเหี้ยแม่งบับกูดังจัดเลย
ข้างในเพื่อนกูมันอยากไงเข้าใจปะ
ได้เหี้ยกูไปเอาแน่เมื่อกี้ต้องเรียนอะไรวะ
ไอ้เหี้ย มึงไปเรียกไปเรียกพวกฝูงมึงมาฝูงอ่ะเดี๋ยวกูพากลับเข้าคอแม่งทั้งโรงเรียนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอาไว้สัตว์เรื่องแบบเอา
เจอกูไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูไอ้สัตว์
การเล่นบูทใหม่เมื่อกี้มันใหม่อย่างดังเลย แล้วเกิดที่ไหนเนี่ยไอสัตว์เกิดที่นี่กูโดนตีนะ
ไอสัตว์สคริปต์เหี้ยสคริปต์
มามามาขึ้นมา ขึ้นมาที่หนุ่ม
ไปดิ ไอปลายอยู่ไหนเอาไปแล้วนะ
ยังได้ตัวไม่เต็ม
กระหนกบ้ากระหนกอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไปไปตีตรงอื่นดีกว่าขึ้นรถขึ้นรถไปตีตรงอื่นดีกว่าไปไปไปเร็ว
มาเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยว
พุ่งไปเลยไหนกัน
ไม่รู้
อ่าอินอะไอสัตว์
มาดิ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลย
กูไปด้วยอินอ่ะไอ้เหี้ยแม่
มึงขับรถมาขับรถมาขับรถตามมา
ไอไอปลายไอปลายไอคน
อะไรนะ
ไปลงเลยครับ
โอ้โห โคตรเยอะเฮ้ยเด็กไหนวะ หรอครับ เด็กไหนครับเนี่ย
ปล่อยเขาไปเขายังเด็กอยู่
อ๋อเด็กอยู่อ๋อครับ ขับรถดูระวังรางนะตาเรือด้วยนะเด็กก็เคยเกิด
ไอ้เคียกูมาอินนะเนี่ยสี่คนในศาสตร์ตอนเนี้ย
เฮ้ยมันไม่มีให้เปลี่ยนตา
วัยรุ่น
ตา
ไปปูนขายปะลวด
ฮัลโหล
ว่า
ตีก่อนไปตีกันก่อน
ตามันเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
โอ้โห
เปลี่ยนได้เฮ้ยมาแล้วไอ้เฮียกูโดนเปิดแล้ว มาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์มาแล้ว
ขอมันเปล่าได้ไหม
โอ้โหไม่มาเป็นสิบ
ได้ครับ
เฮ้ยเก็บอาวุธสิเก็บอาวุธ
เฮ้ยเก็บอาวุธที่มันเปล่าไว้มันเปล่าไว้โอ้โห
เรื่องมันเปล่าดิเฮ้ย
มันไม่เอามัดเปล่าอ่ะไม่เอาอ่ะ ไม่เอาไม่เอาก็เอาแม่งดีสัตว์
ไอ้เหี้ยกูโดนขีดอกเดียว
เฮ้ยเฮีย เฮียเหลือกูยืนหนึ่ง เฮียต่อยไม่เป็นด้วยสัตว์
โอ้โหสนับด้วยอ่ะ
ไม่ทันบัฟเลย
ถอดหูฟังเลย
นะครับไปกระจอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เสียงคุณ
อะไรเสกมาแล้วเหรอ
พี่ชาย
เฮ้ยอันนี้มันมาตีเราเหรอเสื้อดำอ่ะ
เปล่าให้
เออเอาเลยเอาแม่งเลยกูอยู่อิน
ยังไม่ได้สวนผมสักหมัดเลย ไปน้องชาย
หมัดเปล่าไม่กล้าเนี่ยหมัดเปล่าไม่กล้าเนี่ย
เฮียบอกว่าสมัดเปล่าส่วนผมได้สมัดก่อนนะ ยังไงกันนก
เฮียเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
หมาเนี่ยแล้วเอาแม่งจริงแค่นั้นแหละ ใช้ประแจด้วยไอ้เฮีย
หมัด
เฮียมาสี่สี่คนเองเหรอ หมัดล้วนเหลืออะไรดีวะ เฮ้ยเฮียใครมา
สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีสวัสดีครับผมพี่ชาย
เฮ้ยไม่มันไม่ได้ใส่ช็อปไอ้สัตว์
ไม่ช็อปห้ามเอา
เฮ้ยเอาแม่งดีเฮีย เอาแม่งดี
เอาแล้วใครจะช็อปโดนแค่นั้นแหละ
เอาไปเข้าตัวมัดเข้าตัวไม้ไป เฮ้ยหลังมาหลังมา
กูอะปั๊บมือขวาประธานไอ้สัตว์จำกูไว้ไอ้เหี้ยกูปั๊บมือขวาประธาน โง่เหี้ยควาย
กนก
สัตว์ไม่เก่งเหี้ยเลยพวกมึงอะ
เสียทรงเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย สัตว์โง่
ไอ้ควายเสียไม่แตกดุ่มเลยอีโก้
พี่เสียงเด็กน้อยอยู่เลย